อยู่ข้างหน้าเยอะมาก มีพี่ออฟเฮียตันแล้วก็พี่จ๊ะด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอเคค่ะ
น่าโอเค
แล้วก็พี่ออฟด้วยเจ้าของที่มาด้วยครับวันนี้
อ่าพี่เอฟครับผม
อ๋อ
ขอบคุณครับพี่เอฟด้วยนะครับเดินทางมานะครับเจ้าของที่นะครับ
พี่เอฟนะครับครับผม ค่ายลูกเสือภูริทัศน์นั่นเองมาด้วยตัวเองเลยนะฮะ
ครับ มาด้วยตัวเองครับ
อ้าวพี่เฮงครับอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าเรามาเริ่มตั้งแต่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับว่าจุดเริ่มต้นหรือแรงบันดาลใจอะไรครับที่ทำให้เกิดเทศกาลดนตรีวันปล่อยเสือจงมันส์ดีขึ้นมาตั้งแต่ครั้งแรกและมาครั้งนี้ถึงเป็นคอนเซปต์ค่าย
ค่ะ
ทำไมถึงใช้คอนเซปต์ค่ายลูกเสือเป็นธีมหลักครับ
นั่นน่ะสิคะ
ก็ งานครั้งนี้เกิดด้วยความรัก ตอนม สามครับ
เราเคยได้ยินมาครั้งหนึ่ง
มันเป็นเรื่องเล็กๆครับไม่ได้เรื่องใหญ่โตอะไรเลยครับ เขาบอกเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่นี่คือเหตุการณ์จริงนะครับ ตอนเรียนครับ แล้วก็ต้องแยกจากกันแล้วม สามอ่ะ ก็เป็นวาระสำคัญที่น่าจะได้บอกรักนะก็เอากีตาร์ไปวันที่ค่ายลูกเสือ นะครับแล้วก็วาเลนไทน์ก็ไม่กล้านะครับเราเป็นเด็กหลังห้องนะ
ครับ
แล้วก็กีฬาสีก็ไม่กล้าเอาเอาไปค่ายลูกเสือแล้วกันก็จังหวะที่เล่นกองไฟเสร็จก็จะไปไปนอนก็เลยเล่นเพลงรักเธอเสมอครับ
อืม
ตอนปีสามห้านะครับเขาชื่อว่าเออศิริรัตน์วันนี้ลูกสองไปแล้ว
เอาให้รายละเอียดนะครับ
นี่เลยวันปล่อยเสือถ้าเกิดมาจากความรักในค่ายลูกเสือ
ไม่น่าเชื่อก็จะงอกงามแล้วก็กลายมาเป็น
เออ นะฮะ สิ่งที่ผมทำเรื่อง Eco Friendly เราทำในฐานะของคนของประชาชนทั่วไปไม่ได้มีความรู้ใดๆเลยนะครับที่ทำเรื่องเนี้ยแต่เราไม่รอครับ เรารู้สึกว่าเออมันจำเป็นจะต้องทำ เรื่องของ ความยั่งยืนหรือเรื่องของ Eco Friendly หรือเรื่องกรีนเรื่องใดๆมันถูกคุยมาเป็นสี่สิบห้าสิบปีนะ
ป้ายยา
ช่วงแรก
งานวันปล่อยเสือของเราแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตนะคะเอ่อเรียนเชิญนะคะทาง
อ่ะพี่เฮงครับ
พี่เฮงนะคะถ่ายรูปนะคะร่วมกันแล้วก็ในโอกาสนี้ขออนุญาตเชิญนะคะคุณอดิเทพนะคะร่วมถ่ายรูปมอบของที่ระลึกด้วยกันหน่อยนะคะ
นะครับพี่ออฟนะมันกว่าครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอขอบ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเคยมาแล้วเล่าประสบการณ์ย้อนหลังหน่อยว่าครั้งก่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ สนุกทุกครั้งครับ
และครั้งนี้ก็มั่นใจว่า
สนุกกว่าเดิมแน่นอน
โชว์ของเราเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
นี่ นะฮะ
อุบไว้ครับอุบไว้ครับจริงจริงเตรียมตัวไว้ดีมากครับสำหรับงานนี้
ไม่ พอบอกว่าอุบไว้เลยไม่กล้าถามเลยว่ามีไม้เด็ดเลยหรือเปล่าต้องไปดูเองในวันจริง
ใช่ใช่ครับ ครับผม
ใช่แล้วค่ะบัตรไม่แพงนะสองบาทเอ่อสองใบนะคะสองพันบาทอืมถูกต้องนะคะ
หนึ่งแถมหนึ่งอยู่ช่วงนี้นะฮะ คนละนิดคนละหน่อยเดี๋ยวจะถามได้ไม่ทั่วถึงนะฮะหอมปากหอมคอ
ได้ค่ะ
กิ้วคนต่อไปได้เลยครับ
ขอถามนะคะพี่ๆวงมอคค่าการ์เด้นนะคะว่า
พี่แดงพี่แดง
พี่แดงขาอะไรคือ moment ที่แบบประทับใจที่สุดในช่วงเวลาวันปล่อยเสือที่ผ่านมาแล้วปีนี้คิดว่าจะมอบอะไร moment ที่ประทับใจให้กับแฟนๆบ้างคะ
ความสนุกเหมือนเดิมครับผมนะฮะแต่ไม่ไม่เหมือนเดิมนะฮะปีนี้เราจะมากกว่าเดิมนะครับ ผมจะวิ่งลงไปข้างล่างพาทุกคนไปวิ่งรอบ
พลาดเลยนะ
รอบงานครับผม
ไปหน้างานเลยนะ
จะวิ่งลงไปข้างล่างด้วย
จะวิ่งลงไปข้างล่างครับ
นะคะ
พระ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 กุ้งบอกว่าไม่ได้พูดเล่นอันเนี้ย
วงวงอื่นน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ เอาจริง
ทำจริงนะ รอดูฮะมอคค่าครับผม
วงอื่นน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะขอบคุณพี่
นะฮะ
ขอบคุณพี่แดงวงมอคค่ามากๆเลยค่ะ
เอาไปต่อนะครับเมื่อกี้สะกิดกันนะครับพี่ผ้าวงมาเจนต้านะครับคิดว่าความสนุกของงานนี้ไม่น่าจะอยู่แค่บนเวทีเท่านั้นนะครับแต่อยู่ที่แฟนๆด้วยวงมาเจนต้าเตรียมอะไรมาสนุกกับแฟนๆบ้างครับ
คืองานนี้บอกเลยว่าคนที่มาเนี่ยไม่ต้องไม่ได้มาคาดหวังดูวงดนตรีอย่างเดียว
ครับ
มาเอาประสบการณ์ด้วย
อ๋อฮะ
ยังไงคะ
คือก่อนที่พูดถึงโชว์ผมเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวพูดถึงแบบภาพรวมก่อนผมก็ไปมาเมื่อปีที่แล้วไป
อ่ะโอเค
ค่ะ
ก่อนหน้าไปในฐานะทั้งเป็นคนที่ไปเที่ยวจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ไปเล่นดนตรีด้วย
อ่ะเล่นสอง
อ่าแล้วก็ไปขายของด้วย
อ่ะสาม
แล้วก็เช่ารถบ้านด้วย
อ่ะสี่
ไปหลายฐานะมาก
โอ้โหคุณมาเต็ม
คือ คือคือ พอมันหลายฐานะมันมันมีความมันทั้งทั้งความหลากหลายที่เราเดินแต่เข้างานเราจะเห็นกิจกรรมต่างๆมากมายตั้งแต่การจอดรถแล้วเราต้องเราต้อง
ครับ อ๋อ
ค่ะ
โชว์ความเก่านิดนึงคือเราต้องรู้ทำเล
อ๋
อ่า
เรารู้ทำเลว่าลานจอดไหนเนี่ยสะดวกสุดผมมีทั้งจอดข้างนอกและจอดข้างในงานเพราะผมมีรถบ้านข้างใน
อ อ่ะฮะ อ่ะฮะ
อ่า
จอดได้คนละแบบ
อ่ะฮะ อ่ะโอเค
และในฐานะที่เป็นเอ่อเป็นเพื่อนเฮงด้วยก็มี วี ไอ พี จอดได้ทีนึง
อุ้ยตายแล้ว
ไม่แต่ก็กูก็โดนไล่ รอพอดีมากเลย
<laughs> รปภทำงานถูกแล้ว
จอดหลังจอดหลังเต็นท์ชลพันธ์เลย
อ่าเออ
โล่งๆไม่มีอะไรเลยโล่งๆเลยจอดปุ๊บรอพอวิ่งเลยคุณภาคกุ้งครับโทษครับเชิญออกครับ
เออ ก็ไม่ได้เนาะ
พลังของแฟนคลับศิลปินหรือคนที่มาดูงานน่ะบรรยากาศเนี้ยมันทำให้เราเนี่ยเอ่อรู้สึกแตกต่างจากงานที่เคยไปอื่นๆไหมแล้วก็การเล่นของเรามันเป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศค่ายลูกเสือ
ครับ ครับเป็นเป็นอะไรที่สนุกมากนะแล้วก็เห็น เห็นเสือสาว
ว้าว
เยอะแยะมากมายเลยครับ
ชอบ
แม่เสือสาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสือสาวมาก
อ๋อ
คุณคิดดูนะครับผู้เอ่อผู้ชมที่ไปในงานใส่แต่เสื้อลายนี้
ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โห
ทั้งเสื้อนอกเสื้อในเสื้อเอ่อเสื้อเสื้อนอกเสื้อข้างในที่ใส่นะครับ
เฮ้ย ผมว่าพี่ใหม่ต้องเตรียมชุด
แล้วบรรยากาศตื่นเต้นครับ
อะไรนะ
บรรยากาศตื่นเต้นมากครับ
บรรยากาศตื่นเต้น
อ่า
ผมนึกถึงพี่ใหม่ใส่ชุดเดียวกับปก
ปีที่แล้วครับ
แผ่น
ผมพยายามแล้วครับ
แม่เสือสาวอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ผมพยายามแล้วครับ
เป้าหมายเดียวกัน
ไปส่งเพลงวงสามานมาจีบหนูค่ะ
เอ่อลองคุยด้วยสักพักก็ได้ครับ อาจจะชอบ
โอเค อาจจะชอบเนาะโอเคลองเปิดใจดู
เขาเป็น เป็นคนจริงใจนะเอออ่ะ เทศกาลดนตรีวันปล่อยเสือเนี่ยเขามีธีมเป็นค่ายลูกเสือนะครับ อยากถามสามานว่าครับว่านึกถึงภาพอะไรเป็นอย่างแรกเมื่อนึกถึงบรรยากาศของเทศกาลดนตรีที่เป็นธีมลูกเสือครับ
ถ้า
เออลองถาม
ถ้าเป็นสามานนะครับผมกับความเป็นลูกเสือก็จะนึกถึงเอ่อ เงื่อนครับ
อะไร
เป็น เงื่อนครับผม
เงื่อนโอเคค่ะเงื่อน
เงื่อนเขาเขาออกเสียงให้ผมทักอ่ะ
ค่ะ
เป็นสามานเราก็จะเน้นปมเงื่อนเชือกทั้งหลายครับผม
เออ
อ๋อใจคอ
ใช่ข้างเงื่อนครับ
เงื่อนทุกวันไหมฮะ
เงื่อน ช่วงนี้เงื่อนทุกวันเลยครับ
อ๋อ
อันนี้พูดถึงฝึกลูกเสือแหละ
ใช
ใช่ใช่เน้นลูก่เสือมา
ค่ะโอเคค่ะโอ้ค่อยสบายใจหน่อย
ก็งานปล่อยเสือเราก็เรียกว่ามีกิจกรรมหลากหลายอย่างครับผมวงสามานเราก็ปีนี้ปีที่สองแล้วครับก็มีโชว์อะไรใหม่ๆมาให้ทุกท่านที่มาได้ร่วมงานปล่อยเสือด้วยครับผม
น่าสนุก รับรองเป็นสไตล์ของสามานที่ทุกคนจะต้องชื่นชอบแน่นอนนะครับ
เต็มครับ
อ่า
ขอบคุณครับสามานครับ
โอเคค่ะแล้วก็อันนี้ขออนุญาต เขาเรียกว่าเดินไมค์เลยเนาะ
อ่ะเพื่อให้ได้มีโอกาสครบทุกคนจะเป็นคำถามเดียวกัน
อ่ะนะคะ ใช่นะคะขออนุญาต นะคะสำหรับคำถามเดียวกันเลยก็คือว่าอยากให้พี่ๆศิลปินนะคะแล้วก็ตัวแทนนะคะของกลุ่มกิจกรรมนะคะช่วยป้ายยานิดนึงค่ะว่าปีนี้ถ้าเกิดมาดูเรานะคะที่งานปล่อยเสือจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือว่าอยากฝากอะไรแฟนเพลงบ้างคะขออนุญาต
ผมพาแม่ไปครับ
ไปไปงานด้วย
ปีนี้ผมตั้งใจพาแม่แล้วก็ครอบครัวไปนะครับผมอยากจะสื่อสารให้เพื่อนๆแฟนเพลงทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ต่างประเทศรู้ว่า งานปล่อยเสือนอกจากจะพาแก๊งเพื่อนนะครับแฟนไปแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่คุณควรที่จะพาไปให้ได้สัมผัสพ่อแม่ได้สัมผัสหรือพี่น้องสัมผัสคือครอบครัวหรือแม่พ่อพา พาเขาไปครับการที่ไปงานปล่อยเสือหลายๆปีที่ผมไปเล่นดนตรีมาเนี่ยการที่ได้พาครอบครัวหรือพาครอบครัวพาแม่พาพ่อไปเนี่ยมันเป็นความทรงจำครับพี่สนุกมันเป็นความทรงจำที่ นี่คือการไปเที่ยว งานปล่อยเสือต่อไปจะเป็นการไปเที่ยวของครอบครัวด้วยนอกจากดนตรีแล้วนะครับพอมีทั้งทั้งรถบ้านมีทั้งพื้นที่มีกิจกรรมมีฐานมากมายครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะพาท่านเหล่านั้นไปเที่ยวงานปล่อยเสือครับ
งานเทศกาลดนตรีวันปล่อยเสือนี่คือเหมาะกับ
วันปล่อยเสือครั้งที่ห้า
ทุกๆคนแน่นอน
เหมาะกับครอบเหมาะกับทุกๆวัยครับ
น่ารักมากนะผมว่าไอเดียนี้เป็นไอเดียที่ดีเลยฮะ
ครับ
ก็
อึ้งเลย
เออยาก
ขอบคุณมากเลย
เงียบเงียบกันหมดเลย
ไม่ไม่ดีฮะดีมากๆเลยนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับไอเดียนี้หน่อยนึงฮะให้กับเชวงโกเลนนะฮะ
ใช่ โอเค จริงค่ะ
ซึ่ง ผมอยากจะพาครอบครัวไปด้วยนะฮะผมจะได้ให้ไปฝาก
ปีนี้นะครับ โชว์ของโหน่งหัสดี พวกเราเป็นมวยรองมาทุกปีฮะแต่พวกเราก็ต่อยเต็มข้อเตะเต็มตีนฮะ
นี่
หลังๆมาฮะค่ายใหญ่ๆเริ่มให้เราเล่นหลังหลังเพื่อนแล้วฮะเล่นปิดแล้วครับ
ครับ
ล่าสุดเล่นปิดค่ายใหญ่ครับเดือดมาก
อ่ะ
และปีนี้นะครับจะเป็นโชว์พิเศษของโหน่งหัสดีครับที่ไม่เคยดูที่ไหนมาก่อนครับรับรองว่าแจ่มมากครับ
ให้ติดตามเลยนะ
ให้ติดตามเลยครับ
ค่ะ
รอดูเลยเอ
รอชมค่ะ เดี๋ยวเดินรบกวนเดินไมค์ต่อเลยได้ไหมคะอยากรู้แล้วว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อ อ่าพี่โหน่งนะ นี่ต้องฝากติดตามนะพี่โหน่งหัสดี
เมื่อกี้ตอนที่ฟังนี่คือเพราะมากนะตอน
ของงานมันเยอะมาก
อืมจริง
เวลาเราเดินไปรอบๆอ่ะมันมีอะไรให้ทำตลอดเวลาเราก็จะเจอเพื่อนฝูงที่จะแบบเป็นกลุ่ม ผมทุกปีตั้งแต่สองสามสี่อ่ะผมมีเพื่อนเยอะขึ้นมากๆในงานแต่ละครั้งที่มาเจอมาทักทายกันก็แบบสนุกมากครับผม
เอ้ยดีมากเลยเหมือนเป็นลูกเสือจริงๆเลยเนาะได้เพื่อนกลับไปด้วยเนาะ
อ่า
กฎข้อที่หนึ่งลูกเสือไปบิ๊กกับทุกคน
อ่า เนี่ยมีเพื่อนใหม่นะ
ค่ะ
ต่อเลยครับมา มาเอามาเอาสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมมาด้วยกัน
มาด้วยกันครับ
เอาแหมโอเคอ่ะพี่ก้องครับพี่ก้องครับกราบครับพี่นะซิลิฟู
ทางฝั่งนู้นเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็จริงๆ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วมัน เรามีเซอร์ไพรส์ก็คือเพลงใหม่ ในปีที่แล้วนะฮะที่ปล่อยปล่อยปีที่แล้ว แล้วก็เล่นเป็นที่แรก
ครับ
ค่ะ
แต่เซอร์ไพรส์ของปีนี้คือ เราจะหยิบเพลงที่ไม่เคยเล่นห้าปี
โอ้โห
มาเล่นที่นี่
อยากรู้เลยเหรอ
เป็นเซอร์ไพรส์อีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นครับ
อยากรู้เลยเหรอเพลงอะไรอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนแบบยุคนี้ต้องหาข้อมูลแล้ว
search แล้วนะ search แล้วนะ
search แล้วนะ search แล้วนะ
search แล้วนะ
ลองดูครับลองดูแล้วก็ฝาก
อ่
โอ้ย
ฝา
า
ซิลลี่ฟูล
กทุกคนฝากทุกคนไปติดตาม
สนุก สนุกตลอดเลยอ่ะ มีเรื่องให้ลุ้นตลอดเลยอ่ะ
ใครรู้อย่าเพิ่ง spoil นะฮะผมอยากหาเอง
ลองดูนะครับ ลองดูนะครับติดตามนะครับฝาก
ติดตามนะพี่เนอะ
ได้ค่ะ
ติดตามแล้วก็ช่วยกันซื้อบัตรด้วยนะครับ
อ่า
โอเคขอบคุณนะครับพี่ก้องนะครับจากซิลิฟูนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตส่ง
ค่ะไปเลยค่ะทางนี้ค่ะ มีมีไมค์ค่ะพี่
ได้เลยจ้ะ รีก่อนรีก่อนก็ได้อ่ะ
ได้เลย
ไล่จากเอาเอาหนูหนู
อ่าโอเคหนูก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แนะนำเลยจ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหนูเป็นตัวแทนจากวงเลนิซาลานะคะเป็นมือคีย์บอร์ดค่ะ
ว้าว
นี่
คำถามอะไรนะคะ
อ่ะ <laughs> ฝากอะไรถึงแฟนๆที่จะมาจองเราสักแบบมาดูเราสักหน่อยค่ะ ว่าเดนิสลาเตรียมอะไรมาบ้างคะ
ก็ เตรียมตัวมาเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็มีการปรับโชว์ใหม่ก็คือมีความสนุกมากขึ้นค่ะใช่แล้วตอนนี้ก็คือจะมีเพลงใหม่ที่กำลังปล่อยออกมาด้วยเป็นอัลบั้มเลย
อ่า ก็คือเล่นกันที่วันปล่อยเสือเลย
ใช่ค่ะซึ่งมีเพลงปล่อยมาก่อนหน้านี้แล้วชื่อว่าหวานใจเธอน่ารักกว่าใครซึ่งทุกคนน่าจะได้เคยฟังกันแล้วนะคะ
อ่า
แล้วก็อยากบอกว่าเลนิสลาเนี่ยมีคำสาปอย่างหนึ่งค่ะ
ยังไง
ยังไงคะ
ก็คือใครที่ผิดหวังมาเนี่ยเวลาที่ได้มาดูพวกเราเล่นสดๆกันเนี่ยกลับไปก็จะจะเป็นผู้ถูกเล่นให้สมหวังนะคะ
นั่นแน่
เอาล่ะ
ต้องลอง
เดี๋ยวดิฉันจะไป
อ่าฮะ
ได้
ขออนุญาตนิดนึง
ได้
ยังเล่นคีย์บอร์ดให้กับวงโลกีเล่นไลฟ์อยู่ไหมฮะ
เอ่อเล่นอยู่ค่ะถ้าพี่เฮงชวนนะคะ
คุณคุณอาจจะไม่รู้นะฮะแต่โลกีเล่นไลฟ์เป็นวงที่ชอบช้อปปิ้งศิลปินมาได้สนุกมากเลยทีเดียว
ใช่หนูก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้ว
หนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้น
เป็นตัว secret เป็นตัว secret
ตัว secret จุ่มจุ่มจุ่ม
เป็นตัวจุ่มนะคะ
โอเคเรนิสลาครับครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรพูดแค่ว่าปีที่แล้วเล่นไปสามเพลงถ้วน <laughs> ปีนี้สัญญาว่าจะเล่นจนกว่า เล่นกว่าจะเขาจะไล่จับลงจากเวทีครับขอโทษทีครับ
เอ๋
เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดี
โอเค นะฮะมันเหมือนเดิมนะมันเหมือนเดิมนะสองชิ้นมหาปลัยนะ
ครับผม
มือกองอยู่ไหนฮะมือกอง
มือกลองน่าจะเมาเบียร์กัน
ครับผม
เราเริ่มเลยเหรอคะเราเราเริ่มแล้วเหรอโอเคค่ะ
เริ่มแล้วครับ
คุณนี้ก็สนุกมาก
เพราะว่า ครับ
สนุกมากขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะมาทางฝั่งนะคะ นี่นะคะคุณพ่อใหญ่ของเรานะคะช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะว่าคุณพ่อมาจากไหนยังไงคะ
ยุคตะเรงวนนะครับเออจริงๆแล้วผมคือกลุ่มชาติพันธุ์ยากุลที่อยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิใกล้กับทุ่งอุทยานป่างามนะครับอันนี้ผมก็มาในนามตัวแทนนะครับแล้วก็ จะไป วันปล่อยเสือจริงๆนะครับถ้าในภาษาถิ่นของ คำว่าปล่อยเสือ
ค่ะ
ในภาษาของผมนะ
ค่ะ
ครับ
ให้ ให้คลาหเป้ง
ให้
ให้
คลา
คละ
ครับ
เป้ง
เบ
เบน
ครับ
ไหนทุกคนลองพูดพร้อมกันสิคะ
หนึ่งสองสาม
ให้
ให้
คลาเป้ง
ครับเป็น
ได้และหนึ่งศัพท์อ่าวันปล่อยเสือนะ
วันปล่อยเสืออ๋อ
ครับ
คะ
เดี๋ยวยังไงไปทวนอีกทีในวันงานกัน
สนุกนะมีทั้งกิจกรรมมีทั้งเพลงแล้วก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยอ่ะ
เออ นอกจากนั้นมีมีอะไรในในของคุณพ่ออีกครับ
เอ่อก็ ก็จะมีดนตรีนะครับอของกลุ่มชาติพันธุ์
อื
นะครับ แต่เรายังไม่บอกว่าเป็นยังไงเพราะว่าต้อง
ม อ่าให้ลองไปฟังเองเนาะ
ครับผมใช่ครับ
น่าสนใจมาก
ได้เลยน่าสนใจมากเลยค่ะ
นะมี น่าสนใจงั้นไปหาคุณ
เออเขาเรียกว่าแขกผู้มีเกียรติเนี่ยจะได้ไปเจองานดีๆสวยๆแบบนี้บ้างไหมคะ
เซนเซ เค เอ ครับ
ครับผมครับผมผมเซ test test โอเคครับ
อ่ะ โอเค
ผมเซนเซเคเอนะครับ เป็น street artist นะครับผม เป็นคนเดียวในโลกนะครับ ที่ใช้ผักตบชวาสร้างงานศิลปะ บนพื้นที่สาธารณะนะครับ
ว้าว
ชิ้นงานให้ได้ดูกันส่วนมากที่จะได้ดูกันเนี่ย ผู้คนต้องไปดูตามข้างถนน เพราะว่าผมจะเอาไปติดตามที่ต่างๆยังจะจะหาดูที่ไหนต้องก็ต้องออกไปข้างนอก
ครับ
แต่แต่งานเนี้ย
ค่ะ
ผมจะเอาไปให้ดูเยอะมากๆเลย ครับ
ที่ตัวชิ้นแรกๆที่ผมเคยติดตามก็คือเป็นกล้องวงจรปิด
ใช่ครับผม
ที่ทำจากผักตบชวา
ใช่ครับก็ติดตามพื้นที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นะฮะ คนก็จะฮือฮากัน
ใช่ครับนี่นกอวกาศ ลูกเสืออวกาศนั่นูเอง
ล กเสืออวกาศ
ใช่ครับผม
ลูกเสือโอกาสน่ารัก
ครับ
เออ ดีๆหันมานะเอ
<laughs>
อใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วค่ะ
ก็สามารถไปแวะไปพูดคุยนะครับกับเซนเซเคได้นะครับเห็นเหมือนว่า plan ปีหน้าวันปล่อยเสือหก
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนศิลปิน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวพักผ่อนครับ
ค่ะ เดี๋ยวทางนู้นเนาะ
เรายังมี
ก็มาตั้งแต่ช่วงแรกของงานแถลงข่าวเลยนะครับขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับคุณตันภาสกรนาทีจากแบรนด์ตันพาวเวอร์ คุณตันครับมีผู้สนับสนุนของเรานะฮะและในช่วงเวลานี้นะครับ
ค่ะ
โอเคขออนุญาตนะครับ เรียนเชิญพี่จ๊ะจากยิปอินซอยครับขอเรียนเชิญครับขออนุญาตครับขอเสียงปรบมือครับ
ขออนุญาตนะคะ
ต้อนรับพี่จ๊ะนะครับจากยิปอินซอยครับเดี๋ยวทีมงานครับ ต้องขออภัยนะครับวันนี้คนเยอะมากๆถ้าพิธีกรตกหล่นนะครับในช่วงใด
ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ต้อง ขอเป็นตัวแทนรับเอาไว้นะครับสติกเกอร์นะฮะ
ได้เลยค่ะ
แต่วันนี้ดีในมุมหนึ่งดีใจมากๆเลยนะครับที่วันนี้ทั้งผู้ใหญ่พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ศิลปินเนี่ยมากันอย่างคับคั่งนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะแต่วันนี้อ่ะโอเคตรงนี้พร้อมแล้ว
ค่ะ
นะครับเริ่มจากท่านแรกที่เราจะพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับคุณตันนั่นเองนะฮะสำหรับ เหตุผลนะฮะที่ทำให้แบรนด์ตันพาวเวอร์นะครับตัดสินใจเข้ามาสนับสนุนเทศกาลดนตรีวันปล่อยเสือในปีนี้คุณตันนะครับมองยังไงครับ
กูอยากไปเที่ยวเอง
<laughs> สั้นๆสั้นๆปรบมือ
เอาแล้ว วันปล่อยเสือก็มีมาแล้วห้าปีทุกๆปีก็สนุกสนาน
ครับ
นะครับก็สนุกแล้วก็มีคนไปดูมากขึ้นไม่รู้ว่าใครเคยไปกี่ครั้งใครไปครบห้าครั้งแต่กูไม่เคยไป
นี่จะเป็นครั้งแรก
นี่เป็นครั้งแรกก็ รู้จักเฮงก็เคยไปงานของเฮงมางานหนึ่งกับริมผาใช่ไหมก็เห็นเฮงตั้งใจทำงานมากๆเลยแล้วก็ งานทุกงานนี้เฮงจะไม่ได้คิดถึงเรื่องกำไรขาดทุนอะไรเงี้ยนะคิดถึงแต่ว่าเออทำยังไงให้ให้คนดูนะสนุกสนานอย่างงานนี้ผมยิ่งฟังนี่ยิ่งชอบเลยนะ ทั้งแบบคิดถึงสิ่งแวดล้อมชอบคิดถึงชุมชนคิดถึงเออไม่ค่อยมีคนคิดแบบนี้นะ
อืม
บางคนจะคิดถึงว่าเอ้ยเราจะขายบัตรได้เท่าไหร่เมื่อกี้ถามเท่าไหร่นะเออ
ครับ
มีวันหนึ่งแถมหนึ่งเลยโอ้โหอะไรงั้นกูซื้อใบใบเดียวละตอนนี้กูขาดอีกคนหนึ่งไม่รู้มีสาวคนไหนจะไปกันด้วยผม
อ่ะ อ่ะ คือ
ประกาศประกาศประกาศหาคู่เลยนะครับ
เอาเพราะว่าซื้อปอนหนึ่งแถมหนึ่งไป
อ่า
เอาขาดอีกหนึ่งคน
ใครคนหนึ่งครับ
โอ้
งานนี้ทั้งหมดนี้กูบอกให้เลยทั้งงานนี้นะกูรู้จักอยู่คนเดียวรู้จักกุ้ง ที่เหลือนอกจากเฮงแล้วรู้จักกุ้ง ผมอยู่นอกวงการนี้อายุมาแล้วแล้วก็ตอนนี้เริ่มคึกคักอยากจะไปดูคอนเสิร์ตมากขึ้นนะครับว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตนะครับขอให้ตัวเองมีความสุขนะไซส์อย่างที่บอกว่าผมอยากไปเองอันนี้ก็เลยจำเป็นนะครับถ้าเกิดไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เออไม่ใช่เฮงไม่ให้ไปนะครับ อันที่จริงแล้วอ่ะไม่เป็นสปอนเซอร์ไม่ซื้อบัตรเฮงก็ให้ผมไปแต่คนที่ไม่ให้ไปคือ
ครับ
ใครถูกไหม
ใครใครครับ
แฟนพี่เองเหรอคะ
โอ้ไม่ใช่
ไป
ถ้าผมไม่
ขอโทษค่ะ
ถ้าผมไม่เป็นสปอนเซอร์เมียกูไม่ให้ไปหรอกทั้ง
อ่า
เออ
คืน เข้าใจตรงกันใช่ไหมเออพอกูเป็นสปอนเซอร์กูต้องไปทั้งคืนละเมียเข้าใจไหมเมีย
เอ
อ๋
มึงอ่ะคุณจริง
อ
อ
เข้าใจไหม
ไม่ไม่งั้นไม่มีเหตุผลให้ไปเล
เออแล้วใครจะให้กูไปล่ะอายุมึงมึงอายุป่านนี้มึงไปดูคอนเสิร์ตอะไรปล่อยเสือมึงบ้าเปล่าเสือเสืออะไรมึง
ย อด
มึงอะอยู่บ้านพอกูเป็นสปอนเซอร์กูต้องไปดูงานเนาะมันสนุกแค่ไหนแล้ว
โอ้
ความจริงเปิดเผย
เอาว่าจริงเปิดเผยก็อีกกำลังใจด้วยนะครับผมเพราะว่างานนี้นะเออมึงไม่ได้ใจมึงอย่าไปเลยนะเหนื่อยชิบหายกูก็แค่ได้ยินแค่ที่จอดรถไกลแล้วก็หลายเวทีนะครับ งั้นตามเพราะว่าก็อีกกำลังใจเล็กๆก็เติมพลังให้กับคนที่เดินทางทั้งไปทั้งระหว่างกลางแล้วก็โดยเฉพาะตอนกลับบ้านนะครับก็มี
ครับ
ที่ทีมคุณเองให้โอกาสพวกเราที่เข้ามาร่วมงานด้วยนะเพราะว่าเราทำเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ในเรื่องของการสร้างความยั่งยืนเนี่ยเราเชื่อมโยงเราใช้คำว่า
ค่ะ
The Ethical Lifestyle Society ก็คือการมีจริยธรรมในการใช้ชีวิตเนี่ยโดยเอาการกินการอยู่เชื่อมโยงกับผู้คน
ค่ะ
ครับ
เรามีพื้นที่ในงานอยู่ หนึ่งในเจ็ดร้อยกว่าก็คือประมาณไร่หนึ่งนะคะซึ่ง
เลยเพิ่มปิดท้ายเลยนะครับเพราะว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหลักเลยของงานเลยนั่นคือสถานที่นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วก็นะขออนุญาตนะคะลำดับถัดไปนะขอเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
เราถ่ายรูปรวมกันนะครับก่อนที่หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ที่ backdrop นะครับขอถ่ายรูปรวมสองช็อตนะครับช็อตนี้ขอ
ใช่